ตอนนี้เราก็มาอยู่ย่านเยาวราชนะครับ น้องก้อยกำลังจะพาไปที่ศาลเจ้าพ่อม้าครับผม ที่นี่ก็จะมีอาหารทะเลกินเพียบเลยครับ เห็นแล้ว
Lobster ไหม
เห็นแล้ว
Lobster สักตัว
<laughs> เห็นแล้วอยากกิน
Lobster
หอยอะไรไม่รู้ว่าอันใหญ่มาก
หอยเชลล์
หอยเชลล์กับกุ้ง lobster กุ้งแม่น้ำ ต้องโดนสักตัวสองตัว โอเค ตอนนี้เรามาถึงศาลเจ้าพ่อม้านะครับผม เป็นม้าของเจ้าพ่อกวนอู ครับ เดี๋ยวน้องก้อยจะพาไปครับผม นี่เป็นศาลเจ้ากวนอูครับ ก็วันนี้ก็ปิด เปิด 24 ชั่วโมง วันตรุษจีน ครับผมก็ซื้อ ชุดเล็กชุดใหญ่ที่นี่ก่อนชุดไหว้ แล้วก็จะมี ผักหญ้าหรือเปล่า ถวายม้า อันนี้น่าจะเป็นชุดเล็กนะ ใช่ไหม จริงเขาจะมี วิธีไหว้อยู่นะครับผมว่าตรงไหนตรงไหน นี่ครับจุดหนึ่งครับผมไหว้ฟ้าดินครับ โอเค
ครับทุกครั้งมา3 ดอกครับ
ใช่ถูกแล้ว ใช่ วันนี้ก็เป็นจุดที่3ครับผม แล้วเราก็มาที่จุดที่4เทพเจ้าที่ครับผม5 ดอกครับ ไปที่ประตูต่อครับผม
อันนี้อยู่2อยู่นะครับ ตรงนี้มี6กระถางตรงนี้กระถางเก่าแล้วก็วันงูหรือจะกระถางหน้าก็ได้ แต่นี่จะวนไปนะครับ ทุกครั้งละ3 ดอกนะครับ ไหว้ที่ตรงประตูที่1ครับเดินตรงไปฝั่งโน้นครับ
อันนี้ก็ มีผักนะครับให้มาครับผม จานละ20โอเคครับ โอเคเรียบร้อยครับผม แล้วก็ไปข้างหน้านู้นใช่ไหมอีกทีหนึ่ง ไปหาเจ้าพ่อกวนอูครับ
ไฟธรรมดา
เอาเลยครับผมเข้าไปเลยครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม อันนี้ น้องกอยก็มา ทั้งหมดเท่าไหร่ละ
ไม่รู้ วันแรกเราไปเจ้าพ่อกวนอูตรง คลองสาน
อ่าฮะ
วันที่สองวัดทิพย์วารี วันที่สามที่จริงเข้าไปวัด วัดมังกรแต่ว่าไม่ได้ไหว้เขาไม่เปิดไม่นับ ก็ไปมูลนิธิปอยตึงไปทำพระเก่ง ต่อด้วยอากงไต่เซียวฮุกโจ้ เจ้าแม่กวนอิมวัดทิพย์วัดอะไรนะวัดเทียนฟ้า แล้วก็ศาลเจ้าตรงตลาดน้อย แล้วก็มาที่นี่ศาลเจ้าพ่อม้า7
7ที่เลยครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับค่ำคืนนี้
แล้วเราไปต่อหาอะไรกิน
<laughs> ไปหาอะไรกิน กี้เห็น
ล็อบสเตอร์สักตัว
<laughs> เห็นหอยเชลล์ นี่เลยฝรั่งชอบผัดไทย เมนูฝรั่งชอบ โอเคครับผมก็รายการ ความลับจากสวรรค์ก็ประมาณนี้นะครับผม
เป็นการไหว้ศาลเจ้าในเทศกาลตรุษจีน พาไปดู แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิป EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กับกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับผมน้องกอยแก้มตอบครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เติมน้ำตาลก่อน อร่อยมากสตรอเบอรี่อร่อยมาก
โอเคครับก็หาอะไร กินให้สดชื่นนิดนึงครับผม
ที่จริงวันนี้เราจะไปทั้งหมด9ศาลเจ้า เราไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือเข้าไม่ได้
อ่า อ่า
คนเยอะมาก แล้วก็อีกที่หนึ่งคือศาลเจ้าแม่ทับทิมตรง บรรทัดทอง
อ่า
ก็ไม่ไหวแถวยาวมาก
อ่า
ก็เลยเหลือแค่7ศาลเจ้า
อ่า <laughs>
เดี๋ยวไปใหม่
โอเค ขอบคุณมากครับผมสดชื่นสดชื่น
เติมน้ำตาลก่อนนอนก่อนกลับ
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เรามาเจอกันว่า EP หน้าจะพาไปไหน
ขอบคุณน้องกอย
วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องกอยแก้มตอบมากครับผม
เที่ยงคืน15 นาที
โอ้เที่ยงคืน15 นาทีแล้วครับตอนนี้ ก็จะเห็นฝรั่งเดินกันเยอะแยะไปหมดครับ <laughs> โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยว
ชิมดิ อร่อยมาก
โอเค
อร่อยมาก